สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาทำอะไรทานกันดี นิสามีของที่ ในตู้เย็นน่ะที่มันเหลือๆนะคะอย่างละนิดอย่างละหน่อยนิสาก็เลยคิดว่า อยากจะมาทำแกงไตปลานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ
วันนี้นิสาก็จะมาทำแกงไตปลานะคะ จะทดลองทำดูนะคะมีส่วนผสมก็มี อันนี้เป็น พริกแกงนะคะ เราจะละลายน้ำลงไปเลยค่ะ แล้วก็อันนี้ปลา ทูทอดที่แกะแล้วนะคะ แล้วก็มันฝรั่ง เราปอกแล้วก็ล้างไว้นะคะ หน่อไม้ ต้มล้างเสร็จเรียบร้อย อันนี้เป็นมะเขือเปราะกับถั่วฝักยาว ที่ขาดไม่ได้คือไตปลาต้มแล้วค่ะ เราก็ละลายเครื่องแกงก่อน นะคะ นิสาจะลองทำดูนะคะ ชอบกินแต่ว่าไม่ค่อยได้ทำเองส่วนมากจะซื้อมา แต่วันนี้อยากลองทำดูนะคะเพราะว่ามี กับของที่เราเหลือๆอยู่ในตู้เย็นเราก็เก็บเอามา ใส่หม้อรวมกันนะคะก็เป็น เมนูได้อีกหนึ่งเมนูนะคะ ปลาทูทอดก็กินไม่หมด เราก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็เอามาแกะ แล้วก็เอามาแกงไตปลานะคะ เดี๋ยวเราจะ ต้ม ละลายแล้วก็ให้มันเดือดสักพักหนึ่ง
อ๋อเกือบลืมแล้วค่ะสามเกลอค่ะเครื่องต้มยำอย่าลืม
ตอนนี้น้ำแกงเดือดแล้วนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วย น้ำมะขามเปียก อันนี้นะคะน้ำมะขามเปียก ใส่ไม่มากนะคะเราจะใส่แบบไม่ต้องออกรสเปรี้ยวนะคะ หน่อไม้นะคะใส่ลงไป เสร็จแล้วเราก็จะใส่ด้วยปลาทูนะคะ แล้วก็มันฝรั่ง หรือจะเป็นฟักทองก็ได้นะคะ และอันนี้ก็จะเป็นไตปลานะคะ น้ำไตปลาที่ต้มแล้ว เราก็จะปิดฝาไว้ก่อนนะคะ เพื่อให้มันเดือดอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เราก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือกับถั่วฝักยาวลงไปเลยนะคะ เพราะมันเดือดแล้ว เราก็จะตั้งทิ้งเอาไว้ ให้มันเดือดอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะชิมนะคะ รสชาติก็กำลังดีแล้วนะคะ ไม่ต้องปรุง ไม่ต้องเติมอะไรเลยนะคะ เค็ม รสเปรี้ยว มันก็ใส่ส้มมะขามก็ไม่ต้องใส่มากนะคะ เพราะใช้ความเปรี้ยวนิดหน่อยเอง ความเค็มก็กำลังดี หอมไตปลามากเลย นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ แกงไตปลาของเรา เดี๋ยวเราจะตักไปชิมนะ นิดหน่อย เพราะว่าทานคนเดียว ชิมคนเดียวนะคะ อันนี้นะคะ เราจะตักไปชิมนิดหน่อยค่ะ